การยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานจังหวัดลำพูน
ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อในสถานประกอบกิจการจำนวน แปดสิบห้า แห่ง จำนวนผู้ติดเชื้อรวมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง คน มีสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก และนำหลักการ Bubble and Seal ไปใช้จำนวนหนึ่งแห่ง มีสถานประกอบกิจการที่ต้องประกาศหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน หกสิบเอ็ด แห่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น คณะทำงานการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ คณะทำงานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดลำพูน จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดลำพูน และแต่งตั้งชุดปฏิบัติการออกตรวจสถานประกอบกิจการจังหวัดลำพูน โดยมีการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ ร่วมประชุมชี้แจงมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้สถานประกอบกิจการ และการปฏิบัติตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ประชุมชี้แจงผ่านระบบ Zoom Meeting ในการดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด และการคัดกรองพนักงานทุกคนด้วยแพลตฟอร์ม ไทยเซฟไทย การประเมินสถานประกอบกิจการด้วยแพลตฟอร์ม ไทย Stop COVID Plus การประเมินความเสี่ยง และรับมือต่อสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และการตรวจ เอ ที เค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนกลับเข้าทำงาน และหลังวันหยุดตามประเพณีหลายวัน
ด้วยความซื่อสัตย์ไม่อคติใด
การตรวจสถานประกอบกิจการที่มีการจัดสถานที่รับประทานอาหารร่วมกันของพนักงาน การจัดสถานที่พักชั่วคราว การจัดรถรับส่งพนักงานของสถานประกอบกิจการ ร่วมกับชุดปฏิบัติการออกตรวจสถานประกอบกิจการจังหวัดลำพูน จำนวน สิบสี่ แห่ง การตรวจสถานที่ก่อสร้างและที่พักอาศัยของลูกจ้าง โดยให้คำแนะนำด้านสาธารณสุข เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมอบหมายให้หัวหน้างาน หรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย จัดให้มี Safety Talk กับลูกจ้างก่อนเข้าทำงานทุกวัน และติดตามการปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัด การจัดทำทะเบียนลูกจ้างให้เป็นปัจจุบัน การตรวจสุขอนามัย การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยวิธีการ สวอป และการตรวจสถานที่พักสำหรับลูกจ้าง ให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านสวัสดิการแรงงาน ที่พักอาศัยสำหรับลูกจ้าง จำนวน ยี่สิบสาม แห่ง จำนวนลูกจ้าง หนึ่งพันสิบเก้า คน ลูกจ้างที่ได้รับการจัดสวัสดิการที่พัก จำนวน สามร้อยสิบเอ็ด คน การตรวจแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตรวจคัดกรองแรงงานต่างด้าว ตามมาตรการควบคุมการเดินทาง และเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว รวมถึงการจัดสวัสดิการที่พักให้แก่ลูกจ้าง จำนวน สามสิบเก้า แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง จำนวน เก้าร้อยสิบแปด คน การติดตามการดำเนินงานตามมาตรการ Good Factory Practice ร่วมกับคณะทำงาน ประเมินโรงงานตามมาตรการ Good Factory Practice จำนวน สิบหก แห่ง ลูกจ้างจำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คน การสำรวจความพร้อม การควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยยึดหลักการ Bubble and Seal ในสถานประกอบกิจการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก คน ดังนี้ การจัดมาตรการซีลในสถานประกอบกิจการ สามสิบสาม แห่ง สี่พันสามร้อยสิบหก คน จัดระบบ Bubble จำนวน สี่สิบสี่ แห่ง
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน